ฉีดไหมน้ำแบบยุคใหม่กับร้อยไหมแบบยุคเดิมที่เป็นเส้นๆ มันต่างกันไงคะหมอ เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่รูปร่างนะคะไม่เหมือนกัน เพราะสถานะนะคะของไหมน้ำมันกลายไปเป็นของเหลวแล้วค่ะ เป็นอนุภาคแขวนลอยอยู่ในสารละลายนะคะ แต่ถ้ามันเป็นไหมเส้น
อ่ะไหมเส้นยุคที่โอ้โห เราฮิตกันมากเลยค่ะ ใน สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ตอนนี้มันเริ่มซาซาลงไปแล้วไง เออ มันไม่อินเทรนด์ไอ้เรื่องเนี้ยดรีมก็เคยทำคลิปแบบเป็นซีรีส์เนี่ยนะคะ หลาย อี พี โอ้เรียกได้ว่าลึกมากๆเลยนะคะ ถึงการอธิบายอนุภาคพลาสติกต่างๆนานา อธิบายไปหมดแล้วละค่ะ
แต่ในคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะว่า เฮ้ย แล้วการที่เราอ่ะจะไปฉีดไหมน้ำที่มันเป็นลักษณะพลาสติกแขวนลอยในสารละลาย หรือเป็นพลาสติกที่เป็นเส้นๆออกมาเลยเนี่ยนะคะ เราควรจะเลือกอันไหนดีค่ะ ดรีมขอบอกก่อนว่าไหมเส้นในที่นี้นะคะ ที่ดรีมหมายถึงคือไหมแบบโมโนค่ะ ก็คือไหมเรียบนะคะ ที่มันไม่มีเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นหนามแหลมยื่นออกมาค่ะ ที่เราเรียกกันว่าไหมคอกค่ะ ไม่เกี่ยวกันนะคะ เพราะไหมคอกเนี่ยเราต้องจัดเอาไว้อยู่ว่ามันคนละแบบอย่างไง เนื่องจากว่าไหมคอกนะคะ มันถูกสร้างมาเพื่อการเกี่ยวเนื้อเยื่อค่ะ ให้เกิดสภาวะ lift up ขึ้นนะคะ ก็คือดึงขึ้น เคลื่อนย้ายจากกระเปาะแก้ม อันนี้ที่อยู่ตรงนี้เคลื่อนไปอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้คอลลาเจนมาพันพันพันเส้นรอบไหมก่อนที่ไหมมันจะสลายตัวไปตามกาลเวลา เพราะมันเป็น biodegradable polymer ก็คือพลาสติกที่มันย่อยสลายได้ค่ะ อ่ะ เราเอาคอกเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่เกี่ยวกันกับซีรีส์ของของคลิปนี้ค่ะ ที่เราจะเอามาประชันกันคือไหมโมโนไหมเรียบค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนะคะของไหมโมโนเนี่ย เวลาที่เราร้อยไปนะคะ ถ้าเราร้อยไปเส้นเดี่ยวๆวางไว้อย่างนี้ค่ะ ไม่เกิดอะไร เวลาที่เราร้อยนะคะ เราสังเกตเลยค่ะ คุณหมอเขาจะชอบวาดรูปนะคะ ก่อนที่ร้อยเนี่ย เป็นร่างแหตะข่ายแบบนี้ค่ะ สานกันไปสานกันมาแบบนี้ แล้วเวลาเขาสอดเส้นไหมไปนะคะ เขาก็สอดแบบร่างแหแบบนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเขากำลังจะสร้างโครงสร้าง scaffold ค่ะ สานด้วยมือของฉันเองเนี่ยแหละ scaffold คืออีหยังมา <laughs> อีหยังคะ
Scaffold นะคะ พูดทุกรอบค่ะที่ดรีมพูดถึงเรื่องซีรีส์ของไหมที่เป็นเส้นเองแล้วก็เป็นไหมน้ำนะคะ พูดทุกรอบเลยไม่ว่าจะแคลเซียมก็พูดค่ะ
เพราะ scaffold คือนั่งร้านค่ะ นั่งร้านก็เปรียบเทียบเหมือนระแนงไงคะ เวลาที่เราจะปลูกไม้เลื้อย
คนฟังก็คงจะเบื่อแล้วเนาะที่ฟังคลิปดรีมซีรีส์นี้มาพูดทุกรอบ
เป็นไม้เลื้อยเราจะปลูกไม้เลื้อยได้นะคะ เราจะเป็นจะต้องสร้างระแนงขึ้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอาให้ต้นไม้เจริญเติบโต แล้วก็พันพวกกิ่งก้านสาขาไปตามระแนงตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เอ่อในคลิปนั้นดรีมจำได้ค่ะ คลิปที่ดรีมเล่าถึงไหมโมโนเนี่ยนะคะดรีมอธิบายว่ามันคือไอเดียคล้ายๆกับการทำคอนกรีตถนนนะคะ เวลาช่างเขาจะทำคอนกรีตนะคะ เขาจะต้องวางเหล็กเส้นเอาไว้ก่อนค่ะ เพื่อเป็นนั่งร้านค่ะ ให้โครงสร้างของมันเนี่ยนะคะ สามารถคงตัวอยู่ได้ เสร็จปั๊บก็เทปูนลงไปค่ะ ซึ่งการเทปูนเนี่ยนะคะ คืออะไร ก็คือการที่เราเติมฟิลเลอร์เข้าไปยังไงล่ะ ฟิลเลอร์ในที่นี้ของดรีมนะคะดรีมหมายถึงฟิลเลอร์กลุ่ม temporary filler นะคะ ก็คือฟิลเลอร์ที่ผลิตจากไฮยาค่ะ ตัวไหมเส้นมันจะเป็น scaffold สานกันอย่างนี้ เสร็จปั๊บเราเทปูนที่เป็นฟิลเลอร์ไฮยาลงไปค่ะ เราก็จะได้โครงสร้างผิวนะคะ ที่เป็นคอนกรีต <laughs> ไม่ใช่ โครงสร้างผิวที่มันเป็นมีความหนาตัวเป็น volumize มากขึ้นค่ะ นี่คือไอเดียนะคะของการใช้ไหมเส้น mono ค่ะ ในการทำให้เกิด ความ volume เกิดการเติมเต็ม เราฮิตจะร้อยกันตรงแถวแถวแก้มตอบนะคะ ตรงเอ่อร่องแก้มคุณหมอบางคนก็ไปร้อยตรงขมับอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็เอาไปเก็บเป็นคออะไรเงี้ยนะคะ เออก็ก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นไหมน้ำนะคะ กลุ่มตระกูลไม่ว่าจะเป็น พี แอล แอล เอ พี ซี แอล พี ดี โอ นะคะ ตระกูลพวกนี้เนี่ยมันกลายเป็นอนุภาคผงผงแขวนลอยอยู่ในสารละลายนะคะ ซึ่งในสารละลายแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางยี่ห้อก็คือผสมมาให้เรียบร้อยแล้วในเนื้อเจลที่เป็นไฮยา บางยี่ห้อก็คือต้องไปให้หมอเขาเติมสารละลายเข้าไปเองนะคะ ตามสูตรต่างๆของทางแบรนด์นะคะ แต่มันก็คือสารแขวนลอยที่อยู่ในสารละลายนั่นแหละค่ะ พอเป็นผงๆแบบนี้แล้วอะค่ะ พฤติกรรมอะของการสร้างนั่งร้านที่เป็น scaffold นะคะ ยังคงเป็นอยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่มันเป็นผงอนุภาคแบบนี้อยู่ในสารละลายนะคะ มันก็จะไม่ได้วางพฤติกรรมเหมือนที่ดรีมให้จินตนาการว่าเหมือนเหล็กเส้นในคอนกรีตแล้วนะคะ ที่เราสานกันไป เพราะว่าเหล็กเส้นอันนั้นเนี่ยก็เปรียบได้เหมือนกับไหมเส้นๆที่หมอสอดไปเป็นตะข่ายแบบนี้เลย อันนี้ค่ะมันจะเป็นในงานลักษณะของไมโครมากกว่าค่ะ ก็คืองานที่แบบหน่วยย่อยกว่า เนื่องจากว่าไอตัว particle หรือว่าอนุภาคของพลาสติกตรงนั้นมันก็จะ กระจายตัวค่ะ diffuse เข้าไปนะคะ ตามเนื้อเยื่อสอดแทรกตามเนื้อเยื่อต่างๆ ซอกเข้าซอกเข้าซอยนะคะ ตามตำแหน่งที่คุณหมอเขาฉีดไปค่ะ ดังนั้นเราจึงได้โครงสร้างนั่งร้าน scaffold นะคะ ที่มันกระจายตัวนะคะ แบบทั่วๆ มากกว่าเป็นคล้ายๆกับเหล็กเส้นในคอนกรีตนะคะ แบบไหมเส้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมเส้นที่วางตัวเป็นเหมือนเส้นเหล็กในคอนกรีตแบบนี้ หรือว่าไหมน้ำนะคะ ที่อนุภาคมันกระจายตัวยั้วเยี้ยไปหมดในเนื้อเยื่อฝังในเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะ ทั้งคู่ค่ะยังคงทำพฤติกรรมเดียวกันเลย ก็คือการเป็น scaffold ค่ะ
วันนี้คงจะฟังคลิปนี้จบแล้วก็นอนฝันร้ายเป็นคำว่า scaffold ไปเลยนะคะเพราะพูดหลายรอบมาก
Scaffold นะคะ เป็นนั่งร้านเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่ารูปแบบของนั่งร้านนั้นมันแตกต่างกันค่ะ และการที่เป็นนั่งร้านนั้นเขาก็จะกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ของเราในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะเป็นไฟโบรบลาสต์นะคะ จะเป็น fibroblast cell หรือ fibroblast progenitor cell ก็ได้ค่ะ มาเกาะนะคะ ตรงบริเวณนั่งร้านที่เขาถูกสร้างขึ้นนี่แหละและกระตุ้นให้เซลล์นะคะ มีการหลั่งเจ้าโปรตีนพวกกลุ่มคอลลาเจนพวกนี้แหละค่ะ เอามาพัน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 นะคะ นั่งร้าน scaffold ตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็เมื่อนั่งร้านตรงนั้นมันหายไปไง มันหายไปกี่เดือนกี่ปีกี่โมง หายไปกี่โมงก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว พี ดี โอ ก็หกเดือนเนาะ พี แอล แอล เอ ก็ประมาณเอ่อสิบสองเดือนนะคะ บางอันก็เคลมไปเลยค่ะ สิบแปด เดือนจุกๆนะคะ และ พี ซี แอล ก็อยู่ไปประมาณแบบสิบแปด เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือนก็คือ สอง ปีเลยนะ ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ อนุภาคของพลาสติกต่างๆ มันก็จะมีอัตราการสลายตัวไปได้แตกต่างกันนะคะ ในช่วงเวลาช่วงนี้แหละค่ะ ที่ระหว่างมันสลายตัวไป มันก็จะกระตุ้นเนี่ยค่ะ คอลลาเจนมาพัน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 นะคะ รอบๆ scaffold ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะสองตัวเนี้ยทั้งไหมเส้นและไหมน้ำนะคะ ก็คือพฤติกรรมเหมือนกันเลยค่ะ สรุปแล้วมันต่างกันอย่างไรนะคะ ดรีมมองว่าการแตกต่างเนี่ยมันคือในเรื่องของโครงสร้างของ scaffold ที่เขาสร้างขึ้นค่ะ กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยเหมือนกัน แต่โครงสร้างที่สร้างขึ้นมามันต่างกันค่ะ เพราะว่าไหมเส้นเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่แบบมหึมานะคะมหึมามากเลย มันเหมือนคอนกรีตอย่างเงี้ย แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะคะ โครงสร้าง scaffold ที่สร้างขึ้นมามันใช้ยั่วเยี้ยไปหมดเลยค่ะ กระจายตัวตามฝังตามเนื้อเยื่อนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบอัตราการสร้างตัวคอลลาเจนนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ดีมาจะบอกว่า พังผืด เออ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนและพังผืดมันคือตัวเดียวกัน แต่ถ้าเป็นคำนิยามของหมอดรีม หมอดรีมจะแยกแยะตรงที่ว่าเราอาจจะมองว่าคอลลาเจนที่เรียงตัวออกมาไม่สวยมันคือแปลว่าพังผืดนะคะ กับคอลลาเจนที่เรียงตัวสวยๆเราก็จะเรียกว่าคอลลาเจนนะคะ อันนี้มันเป็นคำสามัญที่เราชอบเรียกตัวแทนไง แต่จริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันค่ะ ถ้ามองว่าเป็นโครงสร้างที่เกิดมาจากเจ้าเส้นเส้นไหมนะคะ ที่เป็นเส้นเส้นของแข็งแบบนี้เนี่ยนะคะ ดรีมมองว่าโครงสร้างมันมาฮือมามากกว่า ดังนั้นแล้วอัตราในการสร้างคอลลาเจนนะคะ มันเลยมีมากกว่านะคะ เพราะว่ามันวางไปเป็นเส้นเหมือนคอนกรีตแบบนี้เลยไง แต่ถ้าเป็นกลุ่มของเอ่อ scaffold ที่เกิดมาจากอนุภาคเล็กๆนะคะ ของตระกูล biostimulator หรือไหมน้ำเนี่ย ซอกซอนเยอะแยะเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปตามเนื้อเยื่อใช่ไหมล่ะคะ ที่เราฉีดเนี่ย โครงสร้าง scaffold มันก็จะเป็นขนาดที่เล็กมาก คือในระดับแบบต้องตัดชิ้นเนื้อแล้วไปส่องกล้องอะถึงจะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้าง scaffold แต่อันเนี้ยคือสมมติตัดชิ้นเนื้อมาไม่ต้องส่องกล้องถ้าไหมมันยังไม่ละลายก็เห็นจ้ะ เห็นเป็นไหมสั้นเป็นแบบเส้นเหล็กคอนกรีตแบบนี้เลยนะจ๊ะดรีมจึงมองว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัดสินใจใช้ไหมเส้นนะคะ ในการสานเป็นร่างแหแบบนี้แปลว่านะคะ เราต้องการเอ่อคอลลาเจนขนาดมหึมาค่ะ ในโครงสร้างระดับแบบ macro นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะต้องการคอลลาเจนแบบที่มันเอ่อละมุนนีขึ้นมาหน่อยค่ะ แบบคอลลาเจนซอกซอนนะคะ ไปตามเนื้อเยื่อของเราอะค่ะ เราก็ไปใช้ไหมน้ำ เพราะว่าโครงสร้าง scaffold ที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นโครงสร้างในระดับเล็กๆอะค่ะ ที่แทรกตัวตามเนื้อเยื่อ อยากได้โครงสร้างคอลลาเจนหนาเตอะๆที่มาพัน scaffold นะคะ ให้ไปทางไหมเส้นค่ะ แต่ถ้าอยากได้เอ่อคอลลาเจนแบบตะมุตะมินะคะเออพอประมาณก็ให้ไปทางไหมน้ำค่ะ แต่ถ้าบอกว่าหนูไม่ได้อยากได้คอลลาเจนมาพันอย่างนี้นะคะ บน scaffold ไม่อยากสร้าง scaffold ค่ะ ก็ไม่ต้องฉีดค่ะ <laughs> ก็ไม่ต้องฉีดค่ะ เพราะว่ากลไกการออกฤทธิ์ของ biostimulator นะคะ ประเภท biodegradable polymer หรือว่าพลาสติกที่ย่อยสลายได้เนี่ยนะคะ มันคือกลไกการสร้าง scaffold ค่ะ และก็ทำให้เซลล์นะคะมาเกาะแล้วก็สร้างโปรตีนขึ้นมาเนี่ยนะคะ เอามาพันพันพันที่เราเรียกว่าภาวะ fibroplasia ค่ะ เมื่อมีการเจริญเติบโตของพวกกลุ่มโปรตีนที่เป็น supportive system แบบนี้เยอะๆนะคะ และเป็นในระยะเวลาอย่างยาวนานไง เพราะว่ากว่าไหมอย่าง พี ซี แอล เนี่ยจะหมดไปก็ ยี่สิบสี่ เดือนเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามี continuous inflammation process ค่ะ ก็คือเป็นการอักเสบในแบบระยะต่อเนื่องติดต่อกันยาวนานแบบเรื้อรังนะคะ มันก็จะทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นนะคะ เกิด fibroplasia แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จนหนาตัวกลายไปเป็น fibrosis ได้ค่ะ ซึ่ง fibrosis นะคะก็คือพังผืด <laughs> พังผืดก็คือคอลลาเจน งงปะ <laughs> ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าพังผืดมันคือคอลลาเจนยังไงล่ะคะ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ